สวัสดีครับเพื่อนๆเพจ Penguin Hut นะครับวันนี้ครับแอดควินก็จะมาแนะนำเกมนะครับที่ปล่อยให้โหลดฟรีของทาง Nintendo นะครับนั่นก็คือเกม Pokemon Rumble World นะครับสำหรับเกมนี้ก็โหลดฟรีได้นะครับใน eShop นะครับดังที่ผมอยู่ในหน้าจอตอนนี้นะครับสำหรับโซนญี่ปุ่นหรือโซน JP เนี่ยออกไปแล้วนะครับวันนี้ก็เพิ่งจะออกโซน US นะครับก็เข้ามาโหลดกันได้เลยนะครับเข้าไปใน eShop นะครับ search คำว่า Pokemon Rumble อย่างเดียวก็ได้นะมันก็จะขึ้นมาให้โหลดนะครับเมื่อโหลดเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูตัวเกมนะครับอันนี้น่าจะโหลดกันเป็นนะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูว่าตัวเกมเขาเล่นกันยังไงนะฮะ เอาละครับเมื่อผมโหลดมาแล้วนะครับก็ให้กลับไปที่หน้า Home Screen นะครับนี่มีกล่องของขวัญมานะฮะกดเข้าไปเลยครับ Pokemon Rumble World นะครับอันนี้เป็นของโซน US นะครับ ตัวละครก็น่ารักทีเดียวนะฮะเป็น ตัวเล็กๆนะครับเหมือนตัว SD นะฮะ นี่เขาก็บอกว่า โปเกมอนของเล่นนะครับอาศัยอยู่ในอาณาจักรของเล่นนะฮะ แล้วเขาก็จะให้เลือกเป็นมี character ที่เราสร้างเอาไว้นะครับผมเลือกเจ้าตัวหลักของผมเลยแล้วกันนะฮะ สามารถตั้งgreeting message นะครับหรือว่าข้อความทักทายตอนแรกได้นะครับ ผมลองตั้งแล้วกันนะฮะ ตั้งง่ายๆเลยนะครับ เอาแบบนี้แล้วกันฮะง่ายๆครับไปเลยฮะ ก็ ข้อความทักทายเฉยๆนะฮะกด yes นะครับดูที่จอล่างนะฮะ ที่เห็นอยู่ตอนนี้จะเป็น Auto Save ด้วยนะครับแล้วเขาก็บอกว่าที่นี่คืออาณาจักรของเล่นนะครับ มีพระราชาด้วยนะฮะคนนี้เอง เขาก็บอกว่ายินดีต้อนรับนี่คืออาณาจักรของเขานะเขาเป็นราชานั่นเองนะครับเขาบอกว่าเราชอบโปเกมอนมากเลยและเขาก็ชอบเหมือนกัน แล้วก็เขามี คำขอร้องที่สำคัญมากๆนะฮะ เขาบอกว่ารู้ไหมว่ามีโปเกมอนของเล่นอาศัยอยู่ในโลกแห่งนี้นะครับ แล้วพวกมันก็น่ารักมากนะครับแต่ว่าไม่ง่ายเลยที่จะจับพวกมันนะฮะ ขนาดเขาเป็นราชานะครับยังมีปิกาจูแค่ตัวเดียวเองนะฮะตัวนี้นี่เองนะครับ ยังไงก็ตาม มี จอมเวทนะครับโผล่มานะฮะ ในวันก่อนนะครับแล้วก็มีโปเกมอนมา ประมาณ10ชนิดเลยทีเดียวนะฮะ แหมตัวละครน่ารักจริงๆนะครับ คำขอร้องเขาก็คือให้เราไปนะครับจับโปเกมอนนะครับให้มากกว่าจอมเวทคนนั้นครับยังต่ำคือ11ชนิดนะฮะโอ้เราต้องออกไปจับนั่นเองนะครับ เขาไม่ยอมให้เจ้า จอมเวทคนนั้นนะครับมาคุยโวนะฮะ และเขาก็ได้ยินว่าความฝันของเรานะครับคือการจับโปเกมอนมากมายนะฮะ เขาก็ไม่รู้ว่ายากขนาดไหนนะครับแต่คิดว่าเราทำได้นั่นเองนะฮะ เอาละครับตอนนี้เราก็น่าจะได้ quest มาแล้วนะครับ เขาจะให้ยืมปิกาจูนะครับแล้วก็ให้ยืมบอลลูนด้วยนะครับเพื่อออกไปจับโปเกมอนนะฮะ เอาละครับนี่นั่งบอลลูนไปแล้วครับ ผมยังไม่รู้นะครับว่าตัวเกมเล่นยังไงเดี๋ยวเราจะมาลองดูพร้อมๆกันเลยนะครับเจอ ชื่ออะไรนะฮะคิโมริใช่ไหมฮะเทรโก้นั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่อาศัยของโปเกมอนนะครับโปเกมอนป่านั่นเองนะครับ เขาบอกว่ามี character ไม่สามารถใช้ได้นะครับก็ให้เราบังคับปิกาจูนะวิ่งไปตาม ไปหลุมเนี้ยกด A เพื่อโจมตี นี่แน่นี่แน่อ๋อเล่น <laughs> เล่นไม่ยากเท่าไหร่อ่ะตีเข้าไปนี่แน่แล้วก็เก็บ item นะฮะ กด A เพื่อยิงสายฟ้าโอ้โอ้น่ารักมากครับเกมนี้ โหต้องไปโหลดมาเล่นนะฮะ นี่ตีเข้าไปตีเข้าไป เมื่อ KO แล้วนี่นั่นอะไรเอ่ย โอ้จับได้ครับจับได้แล้วคือ ตีชนะ อ๋อแล้วกด X เพื่อที่จะเปลี่ยนตัวโปเกมอนนะครับ อ๋อเข้าใจแล้วฮะ ตัวนี้ตีแรงกว่านะครับตี66นะฮะ กด X นะครับเพื่อเปลี่ยนตัวขอใช้เจ้าอาจาโมะก่อนแล้วกันครับแหมโจมตีแรงจริงๆ ธาตุไฟชนะธาตุพืชนะครับต้องไปช่วยเจ้ากวินแล้วฮะแหมเราตามไปทำไมเอ้ยโดนตีแล้วนะนี่เนี่ย แล้วก็ได้ตังค์ด้วยเห็นไหมฮะ กวินบอก ขอบใจมากนะฮะ นี่เนี่ยนี่เนี่ย ตีแบบชนะธาตุนี่ตี ทีเดียว KO เลยจับได้หรือเปล่าจับได้นะครับเมื่อกี้นี้ แล้วไปต่อเลยครับ แมปนี้แมปอะไรเอ่ย โอ้โหลากูลัสหรือเปล่าครับนั่น ต้องเปลี่ยนครับเปลี่ยนนี่ออกมา เพราะว่าเราชนะธาตุนะฮะไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่รอดเอา ชาร์จพลังอะไรก็ไม่รู้ นี่แน่ตีก่อนตีลูกๆมันก่อน ตีลูกๆมันโกรธแล้วดิโดนตีลูกนี่แน่จะทำลูกฉัน นี่แน่ตีลูกมัน ตีลูกมันอ้าวโอ้โห <laughs> ลูกมันออกมาเรื่อยๆเลยเอาตีพ่อมาแล้วกันนะ นี่แน่ นี่เนี่ย14 14 14 14โอ้โหตีเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย แล้วก็เรียบร้อยครับนี่เนี่ย จัดการคุณพ่อมันได้แล้วเคลียร์แล้วนะครับด่านหนึ่งใช้เวลาไป2นาทีนะฮะ ขึ้นบอลลูนจับไปเลย โอ้ได้ตังค์ด้วย ไป ขึ้นบอลลูนไปแล้วนะครับเล่นไม่ยากเท่าไหร่ครับกดเดินเดินตีตีนะครับเกมก็น่ารักดีนะฮะแล้วก็มีโอกาสเวลาตีไปก็จะมีโอกาสที่จะจับโปเกมอนได้นะครับ ได้มา2ตัวนะครับอาจาโมะกับ คิโมรินะฮะ โอ้ท่าไม้ตายนี้แตกต่างกันด้วยนะครับเมื่อกี้เห็นว่าเจ้าคิโมริมันสามารถ ตีแล้วดูดเลือดด้วยนะครับ ราชาบอกดีใจมากนะครับที่พาโปเกมอนกลับมานะครับ เขาก็หวังว่าเราจะเป็น เทรนเนอร์ที่สมบูรณ์แบบในการจับโปเกมอนนะครับ โอเคแล้วเขาก็ประกาศอย่างเป็นทางการนะครับว่าให้เราเป็นนักผจญภัยที่จะไปจับโปเกมอนนั่นเองนะครับ ก็ให้เราไปเตรียมตัวให้เพชรมา15อัน อ๋อแล้วเขาบอกสามารถที่จะซื้อบอลลูนของตัวเองได้นะครับด้วยการใช้โปเกไดมอนด์หรือเปล่านะน่าจะเป็นไปซื้อเนาะ บอกว่าซื้อได้ที่ shop นะฮะในปราสาทนะครับ แล้วมันคือตรงไหนเอ่ย โอเคดูที่หน้าจอร่างนะครับ อ๋อนี่คือในเมืองนั่นเอง อ๋อให้ไปซื้อบอลลูนใน shop นี้หรือเปล่าน่าจะเป็นอันนี้นะฮะ เข้าไปเลยนะครับ โอเคให้ซื้อบอลลูนเนาะอันนี้ฮะอันแรกอันอื่นมีเสื้อผ้ามี โปเกไดมอนด์ โอ้โหเกมนี้เหมือนจะเป็นเติมเงินนะครับเติมเงินเพื่อซื้อโปเกไดมอนด์นะฮะเราซื้อบอลลูนก่อนแล้วกันตามที่เขาแนะนำนะครับ มีอยู่3อันเป็นไฟล์ อันนี้โอ้โหผมชอบอันนี้มากเลยครับน่ารักดีผมขอซื้อเป็นอันนี้แล้วกันนะฮะ ซื้อด้วย10โปเกไดมอนด์นะครับ ได้มาแล้วทำยังไงต่อ ออกไปผจญภัยด้วยบอลลูนก็คืออันนี้นั่นเอง Balloon Stop คือสถานีบอลลูนนะฮะ อ๋อแล้วก็ อ๋อบอลลูนแต่ละที่ที่เราซื้อมานะครับจะนำไปยัง ไปจับโปเกมอนคนละแบบกันนะอันนี้น่าจะเป็น3ตัวนี้เนาะ ผมเห็นเจ้ามาลิลิมันมีดาวอยู่เพราะฉะนั้น อ๋อเลือกไม่ได้ครับเป็นสุ่มฮะ เข้าไปที่ฟาร์มครับแล้วก็ไปจับ ร่างสองของแมลิสชื่ออะไรนะฮะ นี่เนี่ยตีเข้าไปโอ้โอ้เมื่อกี้เป็นตัวพืชเพราะฉะนั้นเราเอาอาจาโมะตัวไฟไป จัดการมาดีกว่า นี่เนี่ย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  โอ้จับได้ครับจับบีเดิลได้ และนี่คืออะไรเอ่ยอ๋อลังใช่หรือเปล่า น่าจะเป็นลังหรือเปล่า นี่เนี่ยตีเข้าไป น่ารักมากเลยนะครับสำหรับตัวเกมอันนี้นะฮะจับได้อีกแล้วนะครับจับสกิตโต้ได้นะฮะ โอเคตีเข้าไป เดี๋ยวจะลองเล่นให้จบด่านนี้นะครับจับได้แล้วฮะ นี่เนี่ยโอ้เงิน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 เอาไม่ทันแล้วนุ่น ลังใช่ไหมนี่เนี่ยตีลังมัน โอเค นี่เนี่ย จับได้เต็มไปหมดเลยนะฮะ ไม่รู้ว่ามันต่างกันยังไงหรือเปล่า นี่ไงนี่ไงนี่ไง ผมยังไม่ทราบว่ามันมี level up หรือเปล่านะฮะสำหรับตัวที่เรามาเล่น เพราะว่ายังไม่เห็นเลย โอเคโทษทีครับเมื่อกี้หลุดไปก็ชนะด่านเมื่อกี้นี้แล้วนะครับก็ นี่ฮะเขาจะให้ดูว่าเราจับตัวอะไรมาบ้างนะครับ rank up เป็นน่าจะเป็นเลเวลนั่นแหละครับ rank นะฮะ ดูครับพลังมันจะไม่เหมือนกันนะครับ นี่ฮะตัวนี้เก่งที่สุดนะครับขึ้นว่า most powerful นะครับ แล้วนี่คือตัวที่เพิ่งจับได้นะครับพลังมันไม่เท่ากันนะแต่ละตัวนะครับ เลือกจับตัวเก่งมานะฮะราชาก็บอกว่าโอ้โหเราเป็นคนที่จับโปเกมอนเก่งมากเลยนะฮะเราก็มาถึง rank 2นั่นเองนะครับเหมือนเลเวลนั่นเองนะครับ ราชาบอกว่าไม่รู้ใช่ไหมว่าเขากำลังพูดถึงอะไรเขาบอกว่าเขานี่คือ rank ของนักผจญภัยนะครับระบบ rank นั่นเองนะครับ เขาก็จัดอันดับนะครับความสามารถของนักผจญภัยตามจำนวนโปเกมอนจำนวนชนิดของโปเกมอนที่จับได้นะครับ และนี่คือ เมื่อระดับ นักผจญภัยของเราเพิ่มขึ้นนะครับ ก็จะ เป็นที่ชื่นชอบนะครับ แล้วโปเกมอนที่เก่งๆก็จะมาเป็นเพื่อนเรานะฮะ เขาบอกให้เราตั้งใจนะครับจับโปเกมอนนะครับแล้วก็เพิ่มระดับหรือเพิ่มแรงของเรานั่นเองนะครับ โอเคตอนนี้จับได้6ชนิดแล้วนะครับ แล้วก็ให้เปิด Street Pass ได้ด้วยนะครับน่าจะมีอะไรเพิ่มเติม จากระบบ Street Pass นะครับ ก็เวลาไปไหนนะครับก็เปิดเครื่องทิ้งไว้นะครับปิดหน้าจอ แล้วก็ออกไปเดินข้างนอกนะครับ ก็มีโอกาสอาจจะได้ไอเทมอะไรอย่างนี้หรือเปล่าฮะ โอเค นี่ก็คือเกมนะครับ Pokemon Rumble World นะครับ เป็นเกมน่ารักน่ารักนะครับ โหลดฟรีมาเล่นของ Nintendo นะครับ ก็ถ้าไม่ได้เล่นจริงจังอะไรก็ไม่จำเป็นต้องไปซื้อเพชรนะฮะ อาจจะไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้นนะครับ ในเมืองก็นี่ผมพยายามจะเดินให้ดูเล็กน้อยนะครับ ตอนนี้มีสถานที่ให้เดินเข้าไปอยู่ 2 ที่เท่านั้นเองนะครับ ก็มีร้านนะครับ ไปซื้อบอลลูนแล้วก็ ขึ้นบอลลูนไปจับโปเกมอนนะครับ ไหนดูซิตรงกลางเป็นอะไรฮะ น่าจะเป็นร้านเพชรหรือเปล่า ราชาบอกว่าโอ้เป็น quest เลยป่ะฮะ ถ้าหากเอาโปเกมอนมาอีก2ชนิดเขาจะเพิ่ม rank ให้เป็น rank 3ครับ อ๋อ อันนี้เข้าไปส่ง quest นั่นเองนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเราจะจบไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเกม Pokemon Rumble World นะครับสำหรับคนที่มี 3DS อยู่อย่าลืมไปโหลดกันมานะครับ ว่างๆก็เข้ามาเล่นดูครับ น่ารักดีนะฮะ เอาละครับสำหรับวันนี้ครับก็จบไปเพียงเท่านี้ครับ ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมครับ สวัสดีครับ